พามาดูแม่น้ำท่าจีนครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกห้า นะครับ เวลา สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ โอ้โห ดูนะครับ ดูโป๊ะนั่นขึ้นมาสูงมากนะครับ ใครที่เคยมาให้อาหารปลาที่วัดบางพระดูครับ และดูระดับน้ำครับ ตรงตรงนี้ที่เดินริมตลิ่งนี้เดินไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมขังนะครับ และดูปริมาณน้ำนะครับ ดูปริมาณน้ำนะครับ โอ้โห ดูครับ คือตอนนี้ในวัดเนี่ยจะว่าไปคือระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าพื้นแล้วนะครับ ระดับน้ำสูงกว่าพื้นวัดนะครับ ตรงโน้นก็กำลังสูบออกด้วยนะครับ ตรงโน้นก็สูบออกด้วยนะครับ อ่ะ นี่เป็นช่วงวัดบางพระนะครับ วัดบางพระอำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมดูระดับน้ำครับ ปลาก็สบายกันครับ แต่คนเนี่ยครับ อ่ะ ก็อัปเดตสั้นๆเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม